สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official ค่ะพี่น้องค่ะ ดูสิภาพพี่น้อง ไปหาสัมภาษณ์ผู้นั้นผู้นี้ผู้นี้ผู้นั้นกันค่ะ วันนี้เรามาดูกันนะคะ ว่าเราจะไปเจอใครนะคะ แต่อันดับแรกต้องไปหาสื่อศาสตร์ก่อนค่ะพี่น้อง ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆ ทางเพียงคือเอาเด้ออีพ่ออีแม่ค่ะ ช่วงนี้ดราม่าหลายแน่สร้างมันต่อ โอ้ขนเปียก โอ้โห เมื่อคืนคือแบบว่า
บอสโจฮอตมั่นใจมากแล้วบอกโอ้ยบอสโจตัวจริง
เล่าให้ฟังเมื่อวานเมื่อวานแฟนคลับมาหาใช่ไหมอุ้ยนี่อย่างนี้นะอุ้ยอุ้ยสวัสดีค่ะครูไก่เฮ้ยครูปอเฮ้ยครูไก่หรือเปล่าหรือว่าครูปออ๋อที่เรียกมาสองชื่อไม่ใช่เลยค่ะไม่ได้ค่ะเข้ามาไป
แม่ค้าร้านก๋วยเตี๋ยวเมื่อกี้เห็นบอกกันใจโอ้ยบอสโจตัวจริงหล่อมาก
พี่น้องคะ
ไปเบิ่งเจ้าทุกมือ
หน้ามาไปลูก
บอจ้า
อาบดนก็พ่อพุ่น ป้าด
ขึ้นไปว่าอยู่ฉากสามดอกมือขึ้นเนี่ย
ปะโท อันนี้คือผลงานของเมื่อคืนใช่ไหมคะ
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
มื้อนี้มาไว อาบน้ำยัง
อุ้ยมาสายได้มันปกติมาแต่เก้าโมง
เอาบ่
แป๊บเปลี่ยนไปมันนี่ป๊อปแป๊บเปลี่ยนไป
จะได้ได้ว่าอาบน้ำมาได้บ่นี่ได้ว่าอาบน้ำมาได้มื้อนี้มาไว
โอ้ ว่ามันไปเกี่ยวเขาแอดมินไหม เริ่มแล้วแอดมินเริ่มปรับสภาพเลยพี่น้องคะ
ปรับสภาพแล้ว
อุ้ยอย่าว่าอันนี้อะไรเนี่ยคะ
กันแดด ถ่ายกันแดด
ว่าเบอร์แรกไปอาบอยู่
นั่งมอเตอร์ไซค์ไปกับพ่อนี่แล้วก็มามาส่งแล้วก็กินพดก้อนก็ได้
ปัดอยู่แดดแห้งแล้วสีออกเจ้าออกไปเอออยู่แดดละ
นี่อีหลาไปอาบ สวัสดี
อยู่แดด
ออกจากป่าฉันเลยออกจากป่าฉันเลย
โดนด่าแล้ว
ไปหาถ่ายที่อื่น
ถ่ายที่นี่ก็ได้
เดี๋ยวจะโดนเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> กันแถวนี้ซอ
ได้อีกเหรอ
ซอศาสตร์หมดหรือยังหนูมาซื้อศาสตร์
อยู่ละห้าร้อยนะคะกับครูเอค่ะเพราะครูเอซื้อใบสี่ร้อยจากฉันพูดแห้งแล้ว
อีกแล้วเหรอ
อะไรจ๊ะ สายผืนละห้าร้อยค่ะครูเอมีขายค่ะ มีค่ะศาสตร์นี่คือคอใหม่เลยเอาตังมามาของไปเอาตังมา
เอาเซ็นไม่ได้เหรอคะ
เงินเซ็นเงินเซ็นเท่าไหร่ หนึ่งเซ็นหนึ่งพันบาท
ศาสตร์สองร้อยสามสิบคือสิหอดพันหนึ่ง
ก็ไปซื้อสามร้อยสองร้อยสามสิบค่ะ ของฉันอย่างดีค่ะนั่งนุ่มสบายตูดไม่เป็น หนอนหนอนออกมาค่ะสิวก้นก็ไม่มีค่ะ สาฉันเป๊ะค่ะไปดูสาของคนอื่นนู่น
อันนี้ เดี๋ยวขอดูศาสตร์ครูเอหน่อยค่ะ
โก้งเอามา ทอทอสี่วันสี่คืนไม่หลับไม่นอนนุ่นไทยบ้านน่ะเอาออกมาโก้ง ฮะ ไม่แพงหรอก
ศาสตร์อะไรทอสี่วันสี่คืน
อ้าว นี่
นี่ผืนแรกนะคะ
อันนี้ให้ดูเฉยๆฮะ พันห้า
ป้า ปัญหา
เพราะว่าอะไรรู้ไหมที่ขายพันห้า ยมมนินนั่งมาแล้วอุ๋งอิงนั่งมาแล้ว
โอ้
เปิดประมูลเริ่มพันห้า
สาดผืนนี้ พ่อโจนั่งมาแล้ว อุ๋งอิ๋งนั่งมาแล้ว พันห้า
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 ประมูลเริ่มต้น
พันห้า
เอาผ้าคลุมมาก่อนเอาผ้าคลุมมาก่อนไม่เอาผ้าคลุมมาก่อน
อันอีหลีลุยอีเล่นนี่
อันนี้เรื่องจริงนะ
คุณแม่
เริ่มประมูลพันห้า
ปาด
เห็นเห็นรูนี่ไหม
รู้อะไรคะนั่น
บอสเคยตดแล้วมันก็บุกออก
โอ้
นี่ เอา
ศูนย์ได้ปะ
อ่าตดแห้งครับ
โอ้ยเมื่อย
นั่งกินข้าวกับผืนนี่แหละ ตะกี้ตะกี้ตั้งแต่ติดหนึ่งมาแรงคือไม่บายแล้วนะสารเนี้ย
สายปืนนี้นะคะหนูไม่ซื้อค่ะเพราะว่าหนูไม่มีเงิน
เนี่ย
ผู้ใดจีประมูลพันหาค่ะพันหาพื้นนี้พันหา พันห้าร้อยบาทนะคะนี่นะคะ โอ้โห เอาสิซื้ออีดีได้ศาสตร์แม่ ศาสตร์แม่แม่ ศาสตร์ ศาสตร์เจ้าแม่เจ้ามาขายแม่ เบิดไป
ร้านค้าที่นี่ก็คือหนึ่งร้อยผืนแรกก็คือหมดแล้วนะครับ ถ้าจะมีอีกก็ต้องไปรอล็อตสอง
อ้ามาขายดีแท้
ไม่ได้ขายดีครับขายศาสตร์
เออ โอ้ บ่ได้ศาสตร์ดอกมื้อนี้ เพราะว่า
อันนั้นก็หนักอยู่
ยัดเยียดช็อปสินค้ามาหนึ่งวันหมดภายในหนึ่งวันค่ะเพราะว่ายัดเยียดค่ะ บ่บ่สามารถที่สิอยู่ได้ฮอดสองมือค่ะเพราะว่ายัดเยียดค่ะ มะงึดแท้ศาสตร์ผืนนี้ มูลค่าที่ประเมินไม่ได้ค่ะ พันห้าพันนะพี่น้องค่ะ ผู้ใดอยากได้ของ Limited Edition นะคะ อันนี้ผลงานมือมือคืนค่ะพี่น้อง ผลงานฝนเมื่อคืนนะคะนี่ โอ้โห โอ้โห อีมาขึ้นลูกไก่ตกน้ำแท้ ผู้ใดสิเห็นคลิปลามื้อนี้เพิ่นคนก็มาถ่ายหลาหลายแท้ ตามนี้ก่อน ตามนี้ก่อนเพิ่น เพิ่นค่อยบ่ได้ ไปหม้องอื่นก่อน ไปหาลักเอาสาดหมู่กันนะ อันนี้พูดจริงหรือพูดเล่นคะ โอ้ยเลิศค่ะ อ่า มีสารให้ขโมยไหมคะ มีสารให้ขโมยไหมคะ
ไม่มี
อ๋อ
ตาแห้งแล้วค่ะนั่งได้ครับ
ว่าจะไปขโมยสารนะคะ
ไปอาบน้ำไปนี่
อาบน้ำบ้านแม่ บ้านแม่หักอยู่ใกล้ๆโอ้ย ถ้ามันร้อนมันก็เป็นจั่งซี้ล่ะ บ่ได้หลับบ่ได้นอนนอนบ่ได้มันร้อนแรง อ้าวแรงพี่น้องคะอ้าวอีหลีอีหลอ
คอมเมนต์ไปงาน งานสอดแจ้งบ่ไหวเด้
แม่น เป็นแต่น้ำมูกน้ำหูน้ำตาไหล เป็นแต่เลือดกำเดาไหลพู้นแหล้วพี่น้องคะ เอ้าผู้ใดลากขา เออลืมซื้อสายนี่บ่ได้แท้ งูเขียว ลืมซื้อสายนี่ของผู้ใดล่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ อืมร้อนคักพี่น้อง มื้อนี้บ่สู้แดดเด้อมื้อนี้ เป็นกำลังใจให้อยู่ตรงนี้นะคะ เวลาฮ้องมาเล่นนำน่ะ อืม สุดยอดทีมคอนวอยเพิ่นแดดอีหลีพี่น้องแดดจนว่าแบบ แดดมากๆค่ะ แดดไม่ไหว แดดเกินไปแดดแบบว่าตับแตกแดดแดดสุดๆ อุ๊ยเขามาในธีมสีขาวด้วยนี่
วันนี้มาได้สีสีขาว
นั่นเห็นบ่
นางเอกป๋อมแป๋มค่ะ ผู้ได้ฉายานางเอกไม่อาบน้ำนะคะ
อี
ได้ข่าวว่าเมื่อคืน
พี่น้องคะแล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะแล้วสิมาเผาหนุ่ยแล้วค่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ย